สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ IT News รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร IT รอบตัวทุกวันอาทิตย์แบบนี้ กับผมมีนดิศรเสนามนตรีครับ ข่าวแรกในวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องของ WD หรือว่า Western Digital นะครับ ที่ได้เปิดตัวลายสินค้าใหม่อย่าง WD Gold Hard Disk สำหรับกลุ่มงาน Data Center โดยรองรับตั้งแต่งาน Enterprise ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลาง และงาน Storage ใน Data Center ครับ WD Gold ที่ออกแบบมาสำหรับงาน Data Center นั้นจะมีความแตกต่างจากงานใช้งานทั่วไปตามบ้านอยู่บ้าง โดยจะมีความจุสูง 8 เทเลไบต์และใช้ Helioseal โดยมีฮีเลียมในการทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นและแรงเสียดทานน้อยลง รวมถึงใช้พลังงานน้อยลงแต่ยังคงประสิทธิภาพเท่าเดิมด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถลด TCO หรือว่า Total Cost of Ownership สำหรับกลุ่มเซิร์ฟเวอร์และ Storage ทำให้ IT Admin ดูแลง่ายขึ้นและใช้ต้นทุนน้อยลงด้วยครับ WD Gold เริ่มวางจำหน่ายในสหรัฐกับตัวแทนจำหน่ายบางรายแล้วนะครับ แต่สำหรับผู้ใช้งานอย่างเราๆก็คงยากที่จะเอื้อมถึงนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์สีทองตัวนี้นั้นก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานทั่วไปตามบ้านอย่างที่เราใช้กันอยู่ด้วยครับ Lian Li ได้เปิดตัวเคสคอมพิวเตอร์ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อนักประกอบคอมพิวเตอร์มือฉมัง โดยคำนึงถึงระบบระบายอากาศและระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ รวมถึงเรื่องอื่นๆมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งใครเห็นก็ต้องทึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่สามารถกางขาออกมาเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ได้ครับ โต๊ะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องของความสวยงามนัก แต่Lian Li ก็ได้ใส่จิตวิญญาณดีไซน์ลงมาในเคสดังกล่าวอย่างเต็มที่นะครับ โดยสามารถปรับระดับความสูงได้ 4 ระดับ ตั้งแต่ 67.5 เซนติเมตรจนถึง 116 เซนติเมตร ทาง Lian Li โฆษณาว่าเคสนั้นสามารถใส่ไดรฟ์ 2.5 หรือ 3.5 นิ้ว ได้สูงสุด 8 ตัว โดยจะมียางคอยรับแรงสั่นสะเทือน ซึ่งยางดังกล่าวติดตั้งและถอดง่าย ทำให้การทำงานเป็นไปอย่างเงียบและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีเบย์ 5.25 นิ้วด้านหน้าอีกด้วย นอกจากนี้ก็ทำให้การใช้งานง่ายไม่เมื่อย เนื่องจากออกแบบมาตามหลักกายศาสตร์อย่างดีนะครับ และภายในจะรองรับระบบระบายความร้อนทั้งพัดลม และระบบระบายความร้อนด้วยน้ำอีกด้วยครับ เทพขนาดนี้ราคาก็คงไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับ โดยมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ และราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 52,000 บาทครับ ทางฝั่งของ Acer นั้นก็ได้มีงานเปิดตัวสินค้าหลายประเภทในนิวยอร์กเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ โดยหนึ่งในนั้นก็คือมือถือสเปคระดับกลางอย่าง Acer Liquid Zest Plus ด้วยครับ แม้ว่าชื่อจะแปลกๆอยู่บ้าง แต่ว่ามือถือตัวดังกล่าว มีขนาดหน้าจอถึง 5.5 นิ้ว และแบตเตอรี่ยักษ์ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยกัน โดยทาง Acer ระบุว่าสามารถใช้งานได้ถึง 2 วันสบายๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมี Fast Charging คอยทำให้อายุการใช้งานยืดยาวไปได้อีกด้วย และกล้องหลังขนาด 13 ล้านพิกเซลก็ไม่ธรรมดานะครับ เนื่องจากมี Tri Focus ได้แก่เลเซอร์ Phase และ Contrast Detection ช่วยกันทำให้ภาพนั้นแม่นยำกว่าเดิม ที่น่าเสียดายก็คือแม้จะระบุว่าเป็นมือถือระดับกลาง แต่ทาง Acer ไม่ยอมบอกออกมาว่ามือถือตัวดังกล่าวนั้นใช้ชิปอะไรข้างในบ้างครับ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ต่ำกว่า 250 ดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้คาดว่าน่าจะใช้ชิปของ MediaTek และมีแรมเพียง 1-2 กิกเท่านั้นนะครับ คงต้องรอวางจำหน่ายจริงๆ ถึงจะรู้ว่าสเปคข้างในเป็นยังไงบ้างครับ พูดถึงผู้ผลิต External Storage แล้วคงไม่มีใครไม่รู้จัก LaCie นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศส แล้วก็ชอบปล่อยสินค้าแรงๆ ออกมาเอาใจลูกค้ากระเป๋าหนักอยู่เรื่อย ล่าสุดทาง LaCie ก็มาพร้อมกับ Storage ระดับ High End สุดๆ เพื่อตอบสนองลูกค้าระดับ Professional อย่างแท้จริงครับ Storage ที่ว่านั้นก็คือ LaCie 12 Big Thunderbolt 3 Storage เก็บข้อมูลขนาด 96 TB RAID 5 ซึ่งถึงแม้ว่าผู้ใช้งานหลายๆ คนที่ไม่ได้เน้นความจุมาก จะย้ายไปเล่นพวก SSD กันซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพและความแรงทำได้ดีกว่า HDD จานหมุนอยู่มาก แต่เจ้า 12 Big รุ่นนี้ก็ไม่ได้ช้าเหมือน HDD จานหมุนที่หลายๆ คนต้องติดภาพลักษณ์ว่าสู้ SSD ไม่ได้แน่ ส่วนที่มันไม่ช้าก็เพราะว่าภายในจะมีฮาร์ดไดรฟ์จากทาง Seagate ระดับ Enterprise ด้วยรอบการทำงาน 7,200 RPM และมี cache 256 เมกะไบต์ต่อตัว ทั้งหมดนี้จะต่อแบบ RAID 5 ทำให้เจ้า 12 Big สามารถทำความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ 2,400 เมกะไบต์ per sec หรือว่า 2.4 กิกะไบต์ per sec นั่นเอง ตัวเลขแบบนี้ SSD ทั่วไปต้องหลบแล้วล่ะครับ เพราะว่า speed แบบนี้คือประมาณ NVMe Express SSD ต่อ RAID กันเลยก็ว่าได้ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่ทาง LaCie ออกแบบเจ้า 12 Big ตัวนี้มาให้ ก็จะเป็นกลุ่มจำพวกตัดต่อวิดีโอขนาดใหญ่ ที่จำเป็นต้องมี storage เพิ่มเติมสำหรับเก็บไฟล์ 4K 5K หรือ 6K และยังออกแบบมาให้แรงพอสำหรับ stream ทำงานตัดต่อสดๆ ได้อีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าใช้ interface การเชื่อมต่อธรรมดาคงจะไม่รอด ดังนั้นทาง LaCie เลยอัปเกรดการเชื่อมต่อไปเป็น Thunderbolt Gen 3 แทน และจำกัดอยู่แค่นั้นด้วยนะครับ เพราะว่าไม่น่ามี interface ในการเชื่อมต่ออื่นในขณะนี้ ที่สามารถรองรับความเร็วในการโอนถ่ายได้แบบนี้ครับ เรื่องราคาก็ยังไม่เป็นที่แจ้งออกมาแต่อย่างใดนะครับ แต่จากสเปคที่แรงขนาดนี้แล้วราคาก็คงต้องแรงตามไปด้วยแน่นอน โดยเจ้า 12 Big จะมีให้เลือก 3 รุ่น 3 ขนาดด้วยกัน นั่นก็คือ 48 TB 72 TB และ 96 TB และจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ครับ AMD ก็ได้ประกาศกลางงานแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ว่าจะร่วมมือกับรัฐบาลจีนในการผลิตหน่วยประมวลผลของตัวเองเป็นพิเศษ เพื่อใช้ในงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการศึกษา งานวิจัยและงานด้านวิทยาศาสตร์ครับ งานนี้ AMD และเทียนจินไหกวง Advanced Technology Investment จะร่วมกันตั้งบริษัทใหม่ แต่ว่ายังไม่เปิดเผยชื่อออกมานะครับ โดยจะใช้นวัตกรรม x86 ที่ AMD มีอยู่ สร้างระบบ SoC ขึ้นมาใช้งานโดยเฉพาะสำหรับงาน Enterprise เช่น Data Center หน่วยประมวลผล งานทางการทหาร การศึกษา งานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ผลจากการร่วมมือครั้งนี้ทำให้ AMD ได้รับเงินสดไปทั้งสิ้น 293 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้ royalty fee จากการใช้ชิปดังกล่าวอีกด้วยครับ Intel มีข่าวลือออกมาสักพักแล้วนะครับว่าจะมีการปลดพนักงานลง และล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่า Intel จะปลดพนักงานจริงๆนะครับประมาณ 12,000 คน หรือคิดเป็นประมาณ 11% ของพนักงานทั้งหมดทั่วโลกภายในกลางปีหน้าครับ สาเหตุของการปลดพนักงานก็มาจากโลกฝั่ง PC ที่ตกต่ำลง และทาง Intel เองก็เบนเข็มไปหารายได้จากฝั่งอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เช่นการย้ายไปจับตลาด Enterprise และกลุ่ม Data Center ที่ต้องการหน่วยประมวลผลจำนวนมากไปสร้าง Cloud Computing และโลกอนาคตอย่าง Internet of Things ซึ่ง CEO ได้ส่งจดหมายไปหาพนักงานทุกคน และระบุชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และจำเป็นต้องลาจากกับพนักงานหลายๆคนที่มีบทบาทสำคัญกับความสำเร็จของ Intel โดย Intel จะช่วยหางานใหม่ และการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ให้ครับ ซึ่งการปลดพนักงาน 11% ของ Intel ในครั้งนี้นะครับ ก็คาดว่าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง 750 ดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ และ 1,400 ดอลลาร์สหรัฐในกลางปีหน้าครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาของ IT News แล้วนะครับ กลับมาติดตาม IT News ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า ส่วนใครที่ต้องการอ่านรายละเอียดของข่าวเพิ่มเติม ดูบทความและรีวิวดีๆ รวมถึงดู IT News ย้อนหลัง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.overclockzone.com แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า Overclock Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ